ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ TME ข้อที่ 29 นะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่ายองเคียวสูงกี่เซนติเมตร และจากข้อมูลของโจทย์ที่ให้มา ยองเคียวสูงเป็นเศษ1/4ของท่อนไม้กอ เพราะฉะนั้นท่อนไม้กอ ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ และยองเคียวสูงเป็นเศษ1/3ของท่อนไม้ขอ และยองเคียวสูงเป็นเศษ1/5ของท่อนไม้คอค่ะ 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น ส่วนสูงของเคียวยอง จะอยู่ตรงนี้ค่ะ และจากที่โจทย์ให้มานะคะ ท่อนไม้กอขอและคอรวมกันได้ก็คือ 15 เมตร ซึ่ง 15 เมตรเท่ากับ 1,500 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าผลรวมของกอขอและคอคือ 1,500 เซนติเมตรนะคะ จากสัดส่วนที่เราแบ่งออกมา ท่อนไม้กอแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ท่อนไม้ขอแบ่งออกเป็น 3 ส่วน และท่อนไม้คอแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ซึ่งรวมกันจะได้เท่ากับ 12 ส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้น ท่อนไม้กอขอและคอแบ่งออกเป็น 12 ส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นท่อนไม้ 1 ส่วน จะมีค่าเท่ากับ 1,500 เซนติเมตร หารด้วย 12 เท่ากับ 125 เซนติเมตร ซึ่งตรงนี้ก็คือเศษ 1 ส่วนจาก 12 ส่วนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเคียวยองสูง 125 เซนติเมตรค่ะ